คนเลี้ยงมาตั้งแต่ใดมาจะมาตลอดหมู่นี่เลย เลี้ยงมาได้ยำเขาให้กินหูได้ตบเผาอ้อมตีไฟเหนียวให้หูได้เดิน เบิดมาตลอดทุกคนเลย
พากันเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แหล้วกิน ก็ไป โลกาดำนาไปยายสางก็ไปคือกัน
แล้วก็ม่วนอยู่นำหมู่แต่ว่าคันไปพบหมู่บ่ดีสิเฮาก็เป็นคนด่าคนหายให้นะ
บ่เลี้ยงเบิ่งอย่างแล้วก็เบิ่งอย่างขึ้นแหล้วเนาะถ้าเป็นเล็กน้อยแล้วก็ได้เนาะเห็นเว้าก็คือเว้าเนาะ <laughs> ไล่ไปโรงเรียนบอกความจริงนะพ่อใหญ่ไส้บ่เป็นหยังตัวไปแล้ว ไล่มาฮอดนี่งอกระแลนกลับคืนหาแม่ก็ไล่ขึ้นมาอีกก็มาฮอดลักจวนหมูเพิ่น <laughs> นี่ก็ไล่กลับคืนไปอีกที่บ้านใดเนาะ
เพิ่นก็พ่อไปหันไปนี่ไป เบิ่งงานหันเบิ่งงานนี่กับเพิ่นก็เป็นสาวเนาะ น้องก็ไล่ๆกันน่ะล่ะกับเพิ่นแล้วก็เป็นพี่เนาะไปไสก็ไปเฮ็ดนำกัน
เราเป็นคนฮักน้องฮักนุ่ง น้องนุ่งก็เคารพพี่ตลอดอ่ะเนาะ ช่วงเป็นเด็กน้อยใหญ่มาก็อยู่คนละครอบครัวแต่งงานกันทุกคนก็ฮักกันทุกคนอ่ะพี่น้องกัน
เป็นสาวอยู่นำพ่อและแม่เพิ่นนี่นิสัยดี ว่าไปใส่ว่าใส่ว่าเที่ยวว่าไปเที่ยวงานเที่ยวการว่าไปนั่นอะไรต่อไปเป็นพ่อกับแม่ปู่ย่าเนี่ยมักชอบพ่อก็ให้ลูกมาเอาเนี่ยล่ะวันนี้พ่อกับแม่ก็ พอต้องทางพี่กับพ่อทั้งหมดกับพ่อแม่เพิ่นคุยกันตกลงกันเพิ่นก็มาหมั่นมาหมอให้นะก็เลย หามือดีมือหยังเขาแต่งงานให้ล่ะ2522ล่ะ เดือนมีนา13ค่ำ แต่ประมาณพ่อกับแม่น่ะ4,000 จักบาทหรอกโอ้ ถือว่าเขาว่าได้หลายแล้วมีอุ้ยแต่งลูกไฟได้หลายเขาว่า
แม่อ่อนบักสาหลาแล้วก็มาป่วยปู่ย่าเพิ่นก็พาไปเพิ่นดีดีเด้ล่ะปู่ย่าก็ได้ พาไปโรงพยาบาลทั้งสาแก้วทั้งไหนเราก็ไปที่พวกพ่อใหญ่อุ้ยพ่อใหญ่เสียงนะ เพิ่นพาลูกไผ่เพิ่นไปรักษาดีคัก
เพิ่นก็บอกว่ากับอ้ายกับน้องเนาะเพิ่นก็ว่า โอ้ยสาวคือสิบ่ ปีนี้คือสิบ่ยังดอกมันนะ เพิ่นบอกว่าคือสิบ่ยังดอกอุสิบ่รอดดอกรอดเจ้าจงกินข้าวหลายๆก็เลยบอกเพิ่นเนาะ กินข้าวหลายก็สิมีแฮง ว่าจั่งซี้
ก็ไปเช่นนึงก็ไปนอนอยู่บุรีรัมย์นั่นก็สิว่าบ่ได้กลับคืนมาเด้นั่นน่ะก็ว่าสิเบิดเด้นั่น อีใหญ่ก็เป็นลมให้ก็ได้ส้มหมออีใหญ่อยู่บ้านพวกอยู่บ้านก็ส้มหมออีใหญ่แม่ก็ไปโรงพยาบาลอยู่พุ่นแล้ว ก็แต่งเอาเสียผ้าไปเปลี่ยนให้อย่างดีพุ่นละงอกก็ได้ฟื้นขึ้นมาก็บ่ทันเป็นหยังเที่ยนึงเด้เที่ยที่แรกเด้นั่น
เป็นหนักๆมาว่ามันสิบ่คืนเอาไปมาไปถือยาหมอ ก็เศร้ามาดีมาแข็งแรงแหน่เฮาก็เอิ้นไปเล่นนำเฮา ไปกินข้าวกินนั่นมาเฮากันสั่นเฮาก็มาหามันมาเล่นอยู่นำมันพี่ล่ะ แล้วมาก็แข็งแรงก็มาอยู่โดนอยู่
สู้คักสู้กับโรคคักเลย ช่วงที่เป็นคักเลยเรา กินข้าวบ่ได้วันนี้ก็พี่น้องแล่นไปเอื้อนพี่เอื้อนน้องมาเราตอนช่วงเราเป็นหนักนะ
ตั้งแต่เพิ่นออกอาการออกมาหนักมานี่ว่าบ่คือแล้ว ก็เลยเฝ้ากันกับเลยแต่ปลอบใจเพิ่น ก็ว่าให้สู้สู้แต่ในใจเฮาก็บอกว่าเพิ่นอ่อนแล้วอ่อนกำลังลงหลายแล้ว แต่เฮาบอกเพิ่นว่าให้สู้เด้อ
ก็คิดว่าสิเราสิอยู่ได้รอดมาอีกรอบหนึ่งอยู่ แต่ว่าก็ สุดท้ายก็ เราก็บ่ไหวเนาะ บ่ไหวก็คือยังต้อง จากเขาไป
ถึงว่ามันขึ้นมาแล้วก็อยากอยู่ครอบครัวเดียวกันอยู่ นำกันเบิดซุมเบิดนี่นะ บ่อยากเป็นหยัง เพราะว่าเวลามีการมีงานเพิ่นก็อยากม่วนนะ เพิ่นอยากม่วนนำน้องนำนุ่งเพิ่นอยากฟ้อนอยากหยังเพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้ อยากกินหยังก็กินบ่ได้
ก็อยากบอกอยู่ว่าบ่ต้องห่วงหยังดอกลูกเต้าก็มีเป็น ฝั่งเป็นฝาเบิดสุคนแล้ว ให้ไปดีโลดก็อยากบอกว่าจั่งซี้ ก็ว่า สิเฮ็ดบุญหาวันที่14 15นี่ก็ มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลซะเด้อก็สิได้บอกว่าจั่งซี้นะ
ไปอยู่ไส ไปพ่อปู่พ่อย่าไป พ่อแม่ไป พี่ชายดวงเราไปพ่อกับพี่ชายบ่ เจะไปอยู่ผู้เดียว กันพ่อแม่ข่อยสิภูมิใจนำ ดีใจนำ คันว่าท่านพ่อปู่พ่อย่า พ่อแม่ให้เจ้าไปหาเพิ่นเด้อสิว่าจั่งซี้นะบอกแม่
ก็บอกว่ากันอยู่นี่ก็รับฟังน้องเพราะว่าน้องบ่ได้มาเผาอ้ายบ่ได้มาตอนอ้ายเบิด ก็บอกว่า เสียใจหลายบ่ได้มา เฮ็ดบุญก็บอกว่าบ่เป็นหยังบ่ได้มาเผาก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าเฮ็ดบุญนี่ สู้เลยเต็มที่เลย ก็บอกว่าจั่งซั้นล่ะ